ครับ กราบสวัสดีช่วงแลงของวันที่ 12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 กราบสวัสดีแฟนเพจทางช่อง YouTube Uc พระโคซิ่ง 101 กราบสวัสดีแฟนทาง Facebook ของงัวมูลแม่สี Uc พระโคซิ่งเลยและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของทางช่องครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีงัวร้อยเลี้ยงเป็นแม่ลูกเมียมาเปิดแบ่งพี่แบ่งน้องในราคาที่ถูกส่งฟรีบ่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางเลยครับพี่น้องครับ ผมสิเว้าหม่องขายแล้วครับพี่น้องครับบ่ต้องรอซื้อคลิป 2 คลิป 3 หรอกครับพี่น้องครับ เพราะว่าสิเปิดหม่องขายเลยครับพี่น้องครับ เปิดแพงไปก็บ่มีประโยชน์อีหยังครับพี่น้องครับ นี่ครับ เอาโคมแรกนี่ก่อน เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก แม่ 130 บวกเด้อครับพี่น้องครับ ลูกสาวออกเล่บีบ ลูกสาวโบดครบเครื่องเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ ลูกสาวอายุ 3 เดือนครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้เอาไป 24,000 บาท ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ครับ ผูกล่ามได้กินหญ้าดีๆครับ ตัวลูกสาวก็พอไปวัดไปวาแล้วครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียก็เริ่มหายากแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้เมืองโคมนี่ครับ เป็นร้อยใหญ่ขึ้นมาครับ เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรก ลูกผสมบราห์มันครับ แม่ 135 บวกลบ 2 แม่มีนมติ่ง สายเท่าโบดเด้อครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ โบดครบเครื่องทั้งแม่ทั้งลูก ลูกสาวลูกผสมบราห์มันสวยๆ อายุ 3 เดือนบวกเกินครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้เอาไป 26,000 บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝาง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เมืองครับพี่น้องครับ สวยๆ สดๆ ทุกโคมครับพี่น้องครับ บ่มีซูม บ่มีเติมแต่งครับพี่น้องครับ วันนี้ขึ้นมาเมืองแม่ลูกผู้เด้อครับพี่น้องครับ ผมพาย่างไปเบิ่งครับ โคมนี้ก็ราคา 19,000 ท่อเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวขายขาดทุนเล่หลังแล้วครับพี่น้องครับ ผู้ใดซื้อได้คุ้มค่าแน่นอนครับ ผู้ใดคิดอยากเลี้ยงงัวร้อยรอด 20,000 ก็เริ่มหายากกันครับ ร้อยนี่ครับพี่น้องครับ บอกตรงๆเลยว่าหายากครับ แต่ว่าก็ดันซอยพี่ซอยน้อง บ่ให้มันเป็นงัวแพงจักโคมครับพี่น้องครับ ให้มันเป็นงัวถึงมือพ่อแม่พี่น้อง เป็นงัวที่ถืกที่สุดอะครับ พอเลี้ยงที่สุดอะครับพี่น้องครับ นี่ครับ แม่ก็บ่สูงหลายครับ แม่ก็สิ 125 บวกไปหา 130 บวกลบนี่แหละครับพี่น้องครับ แต่ว่าข้อดีของโคมนี่ก็แม่เจ้าของเก่าแจ้งมาว่าแม่เซิงแล้วได้ 2 เดือนครับพี่น้องครับ ทั้งนั้นทั้งนี้พ่อแม่พี่น้องก็เอาไปลุ้นท้องเอาเด้อครับ แม่อ่างๆนี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ ลูกผสมเล่สวยๆ อายุ 4 เดือนนี่ครับพี่น้องครับ น้ำนมแม่ดีเด้อครับพี่น้องครับ ลูกก็แฉ่นๆดีครับพี่น้องครับ แต่แม่นว่าภาษาชาวบ้านก็ว่าเป็นตากินเมี่ยงนะครับพี่น้อง สำหรับโคมนี้ก็เอาไป 19,000 บาทครับพี่น้องครับ ส่งฟรีให้ 200 กิโลเมตร หรือไกลกว่านั้น หรือตามตกลงกันได้อครับพี่น้องครับ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมให้ไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ หรือท่านสิยก ทั้งสามโคมก็ได้ครับแม่ลูกเมียสองแม่ลูกผู้หนึ่งครับ เอาไปในราคาสุดคุ้มเงื่อนครับพี่น้องครับเอาไปในราคา 67,000 บาทครับพี่น้องครับ 67,000 บาทนี่ผมส่งฟรีอีก200 กิโลเมตรหรือไกลก็นั่นหรือตามตกลงกันอีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับ ท่านใดอยู่ไกลเกิน200 กิโลเมตรแต่ว่าไกลกันบ่น่าเกลียดก็พูดคุยตกลงกันได้ บางที่ก็อาจบ่มีค่ารถเพิ่มครับพี่น้องครับถ้าท่านซื้อยกครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าท่านซื้อแยกก็ต้องเข้าใจน้ำครับพี่น้องครับถ้าแยกนี่ ท่านต้องซอยค่าน้ำมันทั้งข้อน้ำครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้าไกลกันบ่น่าเกลียดผมก็บ่ชินน้ำครับพี่น้องครับ บอกกันตรงๆเลยครับพี่น้องครับ ถ้าไกลกันน่าเกลียดก็ต้องได้ซอยกันเด้อครับพี่น้องครับ สียกสีแยกได้เหมือนครับพี่น้องครับกินยาดีทุกโคมครับพี่น้องครับนี่ครับพ่อเลี้ยงครับ มีทั้งแม่ลูกเมียแม่ลูกผู้ให้พี่น้องได้จัดสรรได้ครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์อีกทีนึงครับท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 0652076884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับเมืองชิเมฆาครับพี่น้องครับก็ในซื้อกับปรึกษากัน คนในครอบครัวเห็นดีน้ำกันท่านก็จ้องคอยซื้อได้ครับพี่น้องครับถ้าไม่เห็นดีน้ำกันจะซื้อไปเด็ดขาดครับพี่น้องครับหนึ่งละท่านกับเมียกินข้าวน้ำกันบ่แซ่บแท้เถียงกันแท้แน่นอนครับถ้าบ่ปรึกษาเมียก่อนครับเมียปรึกษาผัวผัวปรึกษาเมียดีที่สุดครับพี่น้องครับ และก็อีกอย่างครับพี่น้องครับถ้าท่านบ่มีความพร้อม บ่ต้องสั่งจองเลยครับพี่น้องครับบ่ต้องสั่งจองเพราะว่าบางที่บางวันบางโอกาสฮอดมือแล้วท่านบ่เอาก็มีครับพี่น้องครับ นี่ครับมันเสียโอกาสของทางคอกอย่างยิ่งเลยครับพี่น้องครับถ้าท่านมีความพร้อมทางด้านการเงินทางด้านสถานที่เลี้ยงก็จงซื้อไปครับ ถึงสิบ่มีคอกก็ซื้อไปผูกลามไว้ได้ครับงัวเป็นเสียกทุกโตครับงัวเชื่องทุกโคมครับพี่น้องครับ นี่ครับบ่จำเป็นต้องมีคอกหรอกครับงัวซุมื้อผมก็บ่ได้ มีคอกมีหยังหรอกครับพี่น้องครับเฮ็ดเพิ่งสังกะสีไว้พุ่นคอกก็ถ้ามันดื้ออีหลีมันหมุนออกแล้วครับพี่น้องครับคอกก็บ่ได้ แน่นหนาปานใดครับพี่น้องครับแต่ว่ามันงัวบ่ดื้อครับพี่น้องครับ นี่ครับมึงครับพี่น้องครับกฎกติกาข้างคอกก็เช่นเดิมครับพี่น้องครับอย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจเด็ดขาดเด้อครับพี่น้องครับ มักอีหลีก็จงโทรมาหาผมครับเห็นใจซึ่งกันและกันครับพี่น้องครับบ่มักบอกผ่านเด้อครับพี่น้องครับการซื้อขาย บ่ว่ากันครับหาผู้เพิ่นมักก็มีผู้เพิ่นบ่มักก็มีครับพี่น้องครับทั้งนั้นทั้งนี้ ก็ อยู่ในความพอดีครับพี่น้องครับผมขายอยู่ในความพอดีอยู่แล้วครับบ่เกินตัวงัวแท้แน่นอนเด้อครับพี่น้องครับมักคมใดก็โทรมาครับเน้นเป็นทางโทรศัพท์ครับเพราะว่าคอมเมนต์มาทางช่อง YouTube ผมก็บ่ค่อยได้เข้าไปตอบปานใดครับพี่น้องครับ สิมักแบบใดยกแยกได้หมดครับพี่น้องครับจัดให้ได้หมดครับพี่น้องครับครับสำหรับท้ายคลิปนี้ก็ใครขอความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านได้เข้ามาอุดหนุนลูกในบ้านหวานในสวนเข้ามาติดตามและรับชมคลิปของทางช่องน้ำแน่ครับพี่น้องครับ เป็นช่องน้องใหม่ ที่บ่ได้ขายคอนเทนต์หรอกครับพี่น้องครับเน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับ พ่อแม่พี่น้องลองมาใส่บริการน้ำลูกน้ำหลานมั้งครับรับรองบ่ผิดหวังแท้แน่นอนครับพี่น้องครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ